ฉันว่าใช่ อ้าว มันเกิดขึ้นจริง ๆ แล้วนะคะ ได้มาแล้วจ้า ลิปซ้อการ์ดทั้งหมด 10 สี รอบนี้จุ่มน่ารักมาก เขาจะมีสีพิเศษเบอร์ 00 Milky Way มีพรีเซนเตอร์เป็นมาริโอ ซื้อมาริโอแถมจันจิปะเริ่มจากเบอร์ 00 ตึง สีม่วงเนปจูน
มีทั้งหมด 8 สีนะคะ มี 1 Secret
อ้าว ฮะ ก็ยังเป็นเนปจูนอยู่ สีแดงมาสสีแดงเหมือนเดิม สีขาว สี Moon feel เพชร feel อะไร ว้าย สีดำ Mercury สวยอะแล้วเขามีป้ายเขียนว่า lovepotion ดูรู้เลยอะว่าตั้งใจทำฮะ ฮะ ฉันว่าใช่ป้าชื่อว่า secret เฮ้ย
แก Secret คือสวยมาก
สีชมพูม่วงของจริงอะ
ม่วง คือเปิดปุ๊บได้เจอเลย
อ้าวชิ
แม่
เฮ้
แล้วมาอยู่ที่นี่สองอันจริง
ย โคตรเลิศอะมันเกิดขึ้นจริง ๆ แล้วนะคะคุณนาสีเขีย
อาสีเขียว
ว
โอ้ยฉันไม่ได้สีชมพูกับสีลุงเลยอะ
แต่ได้สีเขียวสองอัน
คือหยุดพูดนุ่น เรามาลองสีแรก Milky Way น่ารักมาก หอมมากกลิ่นแบบน่ารัก glitter สีรุ้งวาวๆภาพเปล่าๆยังได้ สีสวยมาก เบอร์หนึ่ง Nebula Bridge กลิ่นแบบออกเมลอน nude nude ติดส้ม เบอร์สอง Venus Kiss ชมพู nude nude เป็น gloss ที่ไม่เหนียว วาวมาก คือเข้ากับทุกสีผิวจริงอะใครชอบนูดส้มก็เบอร์ศูนย์หนึ่งชอบนูดชมพูก็เบอร์สองเบอร์สาม Stellar ชมพู เบอร์สี่ Cosmo Love ชมพูอมม่วง อ่ะเป็น feel เบอร์สามจะออกชมพูเด็กๆ นมนมๆส่วนเบอร์สี่แดงก่ำกว่า เบอร์ห้าออกเป็นส้มเลยอ่ะ Coco Luna อืมสวยเลย เบอร์หก Red มา คือเขาจะไม่ทิ้ง stain ไว้ที่ปาก แต่ว่ามันจะเป็น gloss ที่แบบสีชัดเลย เปลี่ยนสีปากได้แบบปึ้ม red เลยอ่ะเจ๊ feel แดงๆ เบอร์เจ็ด Aurora Glass ใสๆ nude nude ชมพูชมพูหน่อยคล้ายกับ Milky Way แต่จะออกแบบมุกกว่า top ก็น่าจะสวยเนาะทาแล้วแบบ Y2K สุดๆ อันนี้คือ Milky Way อันนี้คือ 07 เบอร์ 8 Jupiter ใสๆ gloss gloss เหมือนกันแต่ว่ามีพื้นสี อมส้มหน่อย มีความ shimmer 09 Supernova Boom สีพื้นม่วงๆ แล้ว glitter ม่วงด้วย แต่มันไม่ได้ม่วงแบบน่ากลัวนะ เอาอยู่ โอ้ สวย ส่วนตัวนะคะชอบ 3 สี 00 สีพี่มาริโอ 01 09 ที่ทาอยู่เลยนะคะ ใครที่คอมเมนต์ แล้วก็ repost มาว่าอยากได้ secret ก็ขอให้ได้ secret จ้าเพียง.